สวัสดีค่ะพบกับช่องตุ๋งหนิง ชาแนล นะคะป้าดมือนี่มาแบบเหงื่อไหลขย่อยพี่น้อง ลาไปตากชุดมาก็เลยเพิ่งเข้ามาข้างในนะคะก็คือแบบว่าสภาพนี้บ่เหงื่อ คือแบบห่อนแห้งสวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนนะคะที่เข้ามาดูแล้วก็คนที่ดูย้อนหลังนะคะ ป้าพี่น้องเข้ามาเข้ามามีคนมาด่ามาเดี๋ยวสิบอกให้ฟัง ป้าเหงื่อแตก แบบห่อน วันนี้นะคะก็ทำการตากผ้านะคะสบายดีสวัสดีค่ะพี่มูลสวัสดีนะคะพี่มูสวัสดีค่ะ สบายดีสุขุสุคนขอคนละหนึ่งไหลหนึ่งแช่จะมาบอกให้ฟังว่าเมื่อวานเกิดหยังขึ้น ภาษาลงคลิปไปนะคะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะนะคะเดี๋ยวเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ร้อนบอร้อนมากค่ะวันนี้ทำไมถึงเหงื่อแตกนะคะอันนี้คือชุดที่หนูออกไปตากด้านนอกนะคะคือแดดแห้งบักคักเบิ่งพี่น้อง นี่มื้อนี้เฮ็ดเวียกพี่น้องตากผ้าค่ะ เฮ็ดเวียกตากผ้าค่ะ ห่อนบักคักพี่น้องมื้อนี้ ห่อนบักคักก็เลยเข้ามาพักได้ตากไว้ครึ่งนึงแต่ว่าเราจะตากไว้สักประมาณชั่วโมงนึงนะคะหย่านมาหย่านเอ่ยไม่เหี่ยวใส่ มาค่ะถ้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวถ้าครบร้อยคนนะหนูจะเล่าให้ฟังขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หมู่บ้านมีคนด่ามาค่ะหนูลงคลิปไปนะคะอยู่ช่อง YouTube มีคนด่ามาว่าสั่น ด่ามาแบบบ่มื่นหูมื่นตาเบิ่งว่ามันเกิดอิหยังขึ้นนะคะ มาค่ะ สวัสดีแม่แม่พี่พี่ๆทุกคนนะคะสวัสดีค่ะป้าดอากาศร้อนไปนี่เป็นตะเป็นโตนน้ำครั้งเนาะพี่น้อง วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่นุงหนิงนะคะมาเก็บ ของ พวกชุดพวกขนนะคะเอาลงจากรถตั้งแต่เมื่อวานน้องอุ้มกับน้องบิวตี้มาเอาลงนะคะและวันนี้เราก็มาทำการตากชุดเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากนะคะเพราะว่าบางชุดทำไมเราถึงไม่ซักแล้วก็เอามาตาก <laughs> หาสันแตกตัวปากมันโหลดสันวายไม่นะคะพิมพ์อย่างสุภาพนะทุกคนค่ะวันนี้แม่ก็ไปแชร์ให้ดูนะคะ YouTube ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube จนตอนนี้นะคะตุ๋งหนิงสามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้แล้วค่ะเย้ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ สวัสดีค่ะน้องหนิงอากาศมันร้อนมากสามสิบเจ็ดองศา อย่าไปให้ค่ามันเด้อลูกไม่ค่ะไม่ไม่ให้ค่าเพราะว่า คนเท่านั้นต่อเฮ็ดดีปันได้ มันเกิดถือมองขามพี่น้องคนเราอย่างบอสนะคะทำทำให้ทุกอย่างสร้างคนให้เป็นคนตั้งหลายคนนะคะบางคนก็เห็นค่าบางคนก็ไม่เห็นค่านะคะ ห่อนค่ะหนูอีหลีค่ะ อีหลีอีหลีอีหลี อ่าถึงร้อยคนแล้วขอบคุณทุกๆคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์มาค่ะเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงมีดราม่า เพราะว่าอยู่ใน YouTube ตุ๋งหนิงลงไป ตุ๋งหนิงลงไปปุ๊บเขาเจ้าก็เลยว่า อะไรนะ เดี๋ยวน้องเกดแล้วนะขอบคุณน้องเกดนะคะคือหนูลงคลิป YouTube ไปแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าทำไมมึงเด้อ เดี๋ยวเปิดมันจะได้ชัดเจนชัดเอ่ย สงสัยเขาว่าคนนั้นหรือเปล่า เกดอยู่ไหนเกดอยู่ข้างนอกปะ แป๊บนึงนะคะ มันมีคนด่ามาด่าเอ่ยตอนแรกหนูว่าหนูจะเบาๆแล้วหนูก็จะมองผ่านแต่ว่าหนูไม่ได้เก็บมาใส่ใจนะแต่ว่าหนูจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมหนูถึงได้มาพูดนะคะ เขาบอกว่า เขาพิมพ์ตอบเขาพิมพ์มาว่า สมควรตั้งแต่แรกถ้าฝ่ายโน้นไม่เก็บขึ้นมาไว้บนทางเดินก็เฉยเมยคนเยอะแยะไม่ช่วยกันเก็บขยะ คือจะมาบอกว่า เดี๋ยวมีดราม่าอีกเด้อได้ได้ก็คือที่ที่เลือกที่จะมาพูดว่าไม่ใช่ว่าไม่มีใครเก็บนะคะทุกคนช่วยกันเก็บแต่ว่ากระดาษโฟมกระดาษเอ้ยพี่น้องนี่คือจังสิ ล่มมามันปิวอยู่ในถังขยะต้องเทือหมากับคุย คือแต่ละคนน่ะคือเขาก็ช่วยกันเก็บแต่ว่ามันมีส่วนเล็กส่วนน้อยไม่ใช่ว่าเราไปทิ้งขยะลงของเขาเขาไม่ได้ไปทิ้งขยะแต่เพียงแค่ว่า มันก็มีลมมีพายุมีเอยเพราะว่าทางเขาน่ะมันก็เป็นร่มลงเนาะพี่น้องลมมันก็พัดไปมันก็เกินความคาดหมายว่าถ้าจะให้เรามานั่งดูขยะ แบบเป็นถ้วยโฟมสิ บ่ให้มันปิวเบิ่งนั่งเฝ้าขยะเนี่ยมันก็เป็นไปบ่ได้แต่ว่าเล็กๆน้อยๆน้ำใจมนุษย์อะค่ะเพราะว่าน้ำใจมนุษย์ทุกคนมันควรจะพึ่งมีแล้วมันไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่เรื่องแบบอันเนี้ยบ่แม่นว่าขยะเน่าเป็ดเป็ดเฮาเอาแบบถุงดำน่ะไปถิ่มมันไม่ใช่นะคะสิ่งที่เขาพูดอะคือแค่เป็นโฟมเป็นแก้วที่มันล่องลอยไปตามอากาศตามลมซึ่งมันเหนือมันเหนือความคาดหมายแล้วก็มันเหนือแบบว่าความสามารถเฮาสิไปแบบว่า อันนี้แต่ถ้าเห็นเยอะเราลงไปเก็บตลอดนะคะแต่ว่าบ่คิดว่าอัน เวลาเก็บมันก็มัดให้มันปลิวไปค่ะแมนคือมันเป็นหนังสันพี่น้องแต่ว่าหนูก็เลยงงว่าที่เขามาพูดเนี่ยจะเหมาร่วมทุกคนมาซอยกันเก็บมันไม่ใช่นะคะทุกคนร่วมมือร่วมใจกันทุกคนทำช่วยกันแต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยที่มันปลิวพัดไป มันเป็นแค่แบบเล็กๆน้อยๆที่ไปหมู่บ้านนี่ก็คือมันเป็นหางหน้าเนาะพี่น้องเนาะล่มเพราะว่าบ้านบอสนี่ก็จะอยู่สุดหมู่บ้านเลยล่มพัดล่มเอย มันก็ธรรมดาที่มันต้องปลิวไปแต่ว่าเรื่องรักษาความสะอาดเราทำอยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าบางคนที่ไม่ใช่ เอฟ ซี บ้านเราก็จะแบบเอ้ยภาษาขยะซ้ำนี่เขาพากันเก็บกันเอ่ยคือทุกคนมันบ่แม่นแบบว่าเป็นถุงใหญ่ๆแบบเขาไปทิ่มแบะลงเสร็จจะให้เขามาว่าให้นะคะมันเป็นแค่แบบว่า เศษๆเล็กๆน้อยๆแต่บางคนอ่ะบางคนอ่ะคุณจะดราม่าก็ได้ต่อไปก็ไม่ปิวขาแมนเพราะว่าแม่จะเฮ็ดกำแพงสูงเสียดฟ้าค่ะกำแพงสูงเสียดฟ้า ป้ามหาภัยก็เอื้อมบ่ไหวประมาณนั้นนะคะ ใช่ลมมันพัดไปอืมอืมก็เกินใจแค่มากมันมันเป็นน้ำใจของมนุษย์คนหนึ่งที่เพิ่งจะมี ที่ควรจะมีแต่ที่มาวันนี้ไม่ได้มาด่าหรือมาดราม่าหรืออะไรหนูแค่มาชี้แจงมันมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปหนูซึ่งหนูก็เลยว่าถ้าหนูโพสต์แค่เป็นรูปก็น่าจะไม่มีใครเข้าใจหนูก็เลยว่ามาเว้าให้ฟังว่าหมู่ว่าเนี่ยมันเกิดอิหยังขึ้นนะคะ แล้วก็ทำตอนนี้เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเขาก็ส่วนของเขาเราก็บ่เคยก้าวก่ายน้อยมากหนูไม่เคยพูดดราม่าของใครเลยถ้าไม่เข้ามาในพื้นที่ของหนูแต่ว่า มันก็เป็นส่วนของคนนั้นที่มาคอมเมนต์เราก็เลยมีสิทธิ์ที่จะอธิบายในส่วนของเราในวันนี้ที่ที่เลือกที่จะพูดบ่ได้แบบว่ายังมากระแสหรืออหย่างนะคะแต่ว่าหนูอ่ะจะมาขอบคุณทุกๆคนนะคะที่แบบว่ามาช่วยดู YouTube แล้วก็ช่วยแชร์ YouTube แล้วก็ให้หนูมีรายได้ทางช่อง YouTube ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้หนูได้รับรายได้จากช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะ มันจะดราม่าอย่างอีกต่อไปดีมันจะไม่มาเนียมเห็นอีกที่หนึ่งค่ะว่ามีสิทธิ์เขามาเลยบอกเลยว่าบ้านเฮามีแต่เจริญรุ่งเรืองบอสก็คือแบบ support ลูกทีมลูกน้องทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนแม้กระทั่งช่วงติดโควิดพี่น้อง แม้ในช่วงติดโควิด บอส support ทุกคนและนักพนักงานทุกคนมีกี่คนบอส support ค่าใช้จ่ายค่าอาหารค่ายาค่าที่อยู่ที่พักให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วงนี้พายุพายุเข้ามันก็ปลิวแม่นพี่น้องนี่คือจังเฮาบ่ได้ว่าเฮาบ่ได้เข้าข้างเขาแล้วบ่ได้เข้าข้างเจ้าของเด้พี่น้องก็คือแต่เพียงแค่ว่าความเป็นไปได้อันไหนที่มันอลุ่มอล่วยอันไหนที่มันมองผ่านได้เขาโตเขาต้องมองผ่าน ไปได้แต่ก็คือแบบคนมันจะด่ามาเนาะแต่ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะเย่เย่พี่ดาว เย่เย่ได้รับรายได้แล้วขอบคุณพี่ดาวนะคะคลิปแรกก็จะมีพี่ดาวนะคะเฮ้าพอกันจันทบุรีนะคะช่วงก่อนปีใหม่นะคะแล้วก็ใกล้ถึงวันเกิดหนูแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดที่พี่ๆ เอฟ ซี แม่ๆมอบให้หนูนะคะที่แบบ ให้หนูมีรายได้ในมือนี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ช่วยกันไลค์กันแชร์แล้วก็กดติดตามและวันนี้นะคะหนูก็มีเรื่องดีๆนะคะก็คือ ขนาดว่าหนูน่ะเป็นคนทั้งหางแถวเนี่ยในบ้านแสงทองฟินแลนด์เฮาเขามาเฮาบ่ได้หวังอย่างไรเพียงแค่เราอยากถ่ายทอดคลิปให้พี่ๆแม่ๆได้ดูได้ชมมันเป็นเงินเล็กๆน้อยๆนะคะมันไม่ได้มากไม่ได้มายแต่ว่าเราทำสะสมไปเรื่อยๆคลิปละร้อยสองร้อยเฮากับเฮ็ดสะสมไปให้มันได้แล่มเดือน คือที่ทำอ่ะหนูไม่ได้หวังว่าอุ้ยหนูต้องรวยหนูทำ YouTube แต่ว่า สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะคะคือที่ที่ทำน่ะหนูอ่ะมีความสุขกับการถ่ายคลิปหนูอยากถ่ายให้ทุกคนได้ดูเบื้องหลังน้องๆแดนเซอร์เขาทำงานแค่ไหน พี่ๆแต่ละคนในทีมงานนักร้องแต่ละคนซ้อมหนักแค่ไหนก่อนที่จะออกมาเห็นสวยๆหน้าเวทีมันก็มีครั้งหนึ่งที่ที่หนูไปงานที่สารคามแล้วหนูอะไลฟ์สดเบื้องหลังก็มีคนเข้ามาว่าไลฟ์สดได้ด้วยเหรอคะทำไมมันไม่เซอร์ไพรส์เลยแต่เราไม่ได้ไปถ่ายหน้าเวทีแต่จุดประสงค์ของหนูคืออยากถ่ายให้ทุกคนได้เห็นเบื้องหลังการทำงานของแต่ละคนว่าบางคนอย่างยกตัวอย่างเช่นพี่แพรรี่กับตาต้าใช่ไหมเขาเป็นแดนเซอร์ด้วยแล้วเขาต้องรีบเต้นเต้นเสร็จปุ๊บเขาไม่ได้พักนะคนอื่นขึ้นไปเต้นเขาก็มาแต่งหน้าเล่นตลกต่อคือแต่ละคนน่ะมีหน้าที่แตกต่างหลายอย่างกันในการเฮ็ดงานบ่แม่นไม่มีการทำงานหน้าเดียวไม่ได้ทำงานหน้าเดียวเราทำงานหลายอย่างสิ่งไหนเราทำได้แล้วช่วยอย่างหนูหนูทำไอเสียบขนเสียบเอ้ยแล้วแล้วบางรอบหนูก็มีไปร้องคอรัสบ้างบางรอบหนูก็ไปช่วยน้องๆแต่ละคนแต่งตัวใส่ชุดบอลให้ถ่ายเบื้องหลังได้จ้าแมนค่ะบางคนเข้าใจบางคนก็คือแบบดราม่าทำหนูหนูเคยเอาคำพูดนั้นมาไว้ในใจนะมันทำให้เรารู้สึกเรานอยว่าความตั้งใจของเราอะทำไมเขาถึงไม่มองแต่ว่ากะบอกว่าได้เพราะว่าคนเรามันจะให้คนมาชอบเราทั้งหมดมันเป็นไม่ได้มันมีคนมักมันก็มีคนสั่งบางคนก็ว่าเขาเฮ็ดเอาหนาบางคนก็ว่าเออแล้วจะถ่ายทำไมคะมันไม่เซอร์ไพรส์นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยเรารู้ว่าอันไหนเป็นส่วนตัวอันไหนที่ถ่ายได้คือที่เราเลือกที่จะถ่ายเพราะเราขออนุญาตเขาแล้วศิลปินแต่ละคนบ้านเราอ่ะมีแต่คนติดดินพี่น้องคือจังไอพีวิเชียนบอดบิ๊กบอดแพ้วแล้วนางปูสาดนางแต่งหน้าน้ำลูกน้องพี่น้องเคยเห็นบ่วงใหญ่ๆบางคนเขาต้องไปนางอยู่เทิงรถแต่งโตอยู่เทิงรถลูกน้องเขาบ่ถึงแต่อันนี้คือบอสเป็นกันเองมากและนางกินข้าวในนางน้ำลูกน้องพี่น้องห้ามตั้งไลฟ์หน้าเวทีตอนไลฟ์จริงเท่านั้นแม่นค่ะหนูไม่เคยไปไลฟ์อยู่หน้าเวทีแบบจนเต็ม stream อะไม่แต่มันมีบางช่วงบางตอนที่แบบเป็นตลกแน่อันไหนที่บ่ติดลิขสิทธิ์อันไหนที่เราถ่ายปุ๊บเราแค่อยากเชิญชวนให้พี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี คนใหม่ที่ยังไม่เคยได้เข้ามาดูไม่ยังไม่เคยเปิดใจแสงทองฟินแลนด์ว่าท่านได้เปิดใจเบิงเขาอาจจะเห็นเฮาในสองทางเด็กๆเขาอาจจะอยากมาเบิงว่าแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกันส่ำใดในการเฮ็ดงานซึ่งเราอ่ะมีจุดประสงค์ดีๆแต่เพียงแค่ว่าเฮาบ่ได้แบบไปแลนว่าอุ๊ยหนูประสงค์ดีนะคะหนูประสงค์ดีนะคะแต่เพียงแค่ว่าเราทำให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราทำมากกว่าที่เราพูดที่เห็นน่ะหนูบ่ได้เฮ็ดข่าวเจ้าของแต่ว่าเพียงแค่ว่าอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าบางคนอย่างพี่นนท์ก็เป็น costume ด้วยเขาเสียบขนเขาก็เต้นด้วยแต่ละคนมีหน้าที่สองสามอย่างด้วยกันบางคนพี่ๆแม่ๆอาจจะยังไม่รู้เบื้องหลังอาจจะเห็นแค่หน้าเวทีเห็นเขาเป็นแดนเซอร์เต้นลงมาแล้วก็เมื่อยแต่เราก็เลยเป็นความโชคดีที่แม่นิลุยนะคะได้สร้างกลุ่มบ้านแดนเซอร์ขึ้นโดยที่มีหนุ่งหนิงแล้วก็อุ้มที่เป็น costume ได้รับมาลัยจากทุกๆคนด้วยก็เป็นมาลัยรวมขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกคนที่แบบว่าซอยกัน support support แล้วก็โอนมาผู้ละเศร้าผู้ละร้อยสองร้อยสามร้อยมันรวมๆกันมันเป็นเงินที่แบบว่าได้มากได้น้อยเราไม่ได้สนใจในตรงนั้นแต่เพียงแค่ว่าสนใจน้ำใจของแม่ๆที่แบบว่าให้กับทีมแดนเซอร์ว่า มีความสุขเขาเห็นเด็กหน่อย มีคนพูดเยอะมากว่าเด็กรุ่นนี้ขยันเด็กรุ่นนี้ช่วยกันกะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ใช่แค่ว่าทุกคนพูดเอาหน้าแต่ว่าทุกคนไลค์แต่ละรอบอะให้เห็นคอมเมนต์ไหนติดลบมากอกโหลดครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะถูกต้องน้องหนิงขอบคุณนะคะหลายคนหลายความคิดไม่มีใครสามารถมานั่งอธิบายให้คนทั้งโลกเข้าใจ แล้วก็อย่าคิดมากนะตรงนี้ขอบคุณนะคะคุณเกณฑ์มณี นี่คือตอนน้องเกณฑ์นั้นเป็นคนที่บ่ค่อยเบาแต่ว่านั่งก็พยายามทำทุกอย่างที่ที่ทำได้ในองค์กรทุกคนน่ะน่ารักหมดรุ่นเนี้ยน่ารักทุกคนทุกคนช่วยกันเวลาทำงานเวลาซ้อมทุกคนมาตรงเวลาเป๊ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะแม่นี่ลุยอ่ะก็น่ารักมากพี่น้องก็หูว่าแม่บ่สำบายแต่ว่าแม่ไปกับลูกๆทุกที่แล้วก็ สอนทุกๆอย่างแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณแม่ๆพี่ๆทุกคนนะคะที่แบบว่ามอบของขวัญวันเกิดเป็นปีที่พิเศษมากอีกอีกสองวันนะคะวันเกิดหนูแต่ว่าหนูได้รับ ความเมตตากับทุกๆคนร่วมมือร่วมใจกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เบิง เบิง YouTube บ่ขามเลยบ่ขาม YouTube บ่ขามโฆษณาหนูเลยกะเฮ็ดให้หนูประสบความสำเร็จในมือนี้หนูก็ขอบคุณมากๆนะคะในในตรงเนี้ยเราไม่ได้มาพูดด่าใครหนูไม่ได้ด่าใครสักคำแต่เรามาอธิบายในมุมของเราว่าที่ที่เราถ่ายทอดออกไปเนี่ยทำไมคุณถึงมองในด้านนั้นว่าเฮ้ยนั่นแหละผ้ากันสกปรกบ่ผ้ากันเก็บนู่นน่ะนี่แต่ทำไมไม่มองถึงธรรมชาติว่ามันถ้าสมมติว่ามันเป็นการจงใจที่เราจะไปทิ้งนี่มันต้องเป็นถุงดำยังไงนี่พี่น้องไปทิ่มนะย่อมให้ด่าให้ว่าแต่เราไม่ได้เอาไปทิ้งในตรงนั้นเป็นแค่เศษขยะที่มันปลิวไป แค่ปลิวพี่น้องปลิวบ่ได้แบบว่าเป็นกองบางไงนึงดิ มันเล็กๆน้อยๆนะคะ <laughs> คนเก่าไม่เห็นใส่ใจแต่เราใส่ใจทุกๆคนเพราะว่าหนูคิดว่าการที่เราให้ใจแต่ละคนไปเราก็จะได้อย่างนั้นกลับคืนมาแต่ถ้าเราให้ไปแล้วเราไม่ได้กลับคืนมาเราก็ไม่ต้องหวังอะไรเพราะว่าเราทำตั้งแต่แรกเราไม่ได้หวังว่าอุ้ยเราต้องประสบความสำเร็จแบบ number one ต้องไปอยู่แถวเบอร์หน้าไม่นะแต่หนูมีความสุขที่หนูมาอยู่ตรงเนี้ยหนูขอแค่ได้อยู่กับน้องเกด หนู หนูมาแต่แรกอ่ะหนูบ่ได้ว่ามาเป็นพนักงานของแสงทองฟินแลนด์เลยเด้ค่ะ หนูมาเพื่อที่จะ อยู่กับน้องเกด แล้วน้องเกดก็พัฒนาตัวเองในการเต้น พยายามเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเฮากับพยายามเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนฮักของเฮาสำบายใจเฮาก็อยู่นำทำอะไรได้เราก็ทำ เล็กๆน้อยๆขี่เสนามาแน่ๆหนิง <laughs> เดี๋ยวเขามานำหาได้ไหมอะ เดี๋ยวเขามาตามหานะคะว่าเจ้าของกองนั้นเป็นใคร <laughs> แต่ว่าได้รับความเมตตาจากบอสแล้วก็แม่ยุ้ยนะคะที่แบบว่าให้เฮ็ดอหย่างย้อนว่าเฮาเป็นคนง่ายๆเฮาเฮาอยู่แบบใดก็ได้โดยที่เฮาบ่ได้ตอแหลเฮ็ดเฮาเต็มใจเฮ็ด เหนื่อยแล้วก็แค่พักเมื่อไหร่จะขอบอสร้องเพลงบอสน่ะให้หนูร้องเพลงแต่หนูน่ะยังไม่ขึ้น <laughs> พี่น้องมันมีหลายโอกาสแห้ง แต่ว่าหนูน่ะยังไม่ขึ้นหนูน่ะหนูไม่มั่นใจแต่ก่อนหนูผอมหนูร้องเพลงน่ะหนูหนูมีความสุขในตรงนั้นและทีนี้พอตอนเนี้ยหนูมีความสุขกับการกินและทีนี้หนูก็จะพยายามแบบ ลดน้ำหนัก นะคะหนาหนูลงบ่หรือว่าหนูยังอ้วนคือเก่า แต่ว่ามีข่าวดีบอกทุกคนนะคะกาลเกตน้ำหนักลงสี่โลมีใครเห็นหุ่นแซ่บๆของน้องเกดหรือยังคะ <laughs> หนูทำดีถูกต้องแล้วจ้าแสงทองฟินแลนด์แม่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณนะคะขยันอดทนมีวินัยอยู่ตรงไหนก็มีคนรักใช่ค่ะ <laughs> นี่สู้ๆหนูลงไปสี่โลน้องเกดนะคะมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ กาแฟนาริตะค่ะโกโก้นาริตะน้องเกดก็คือดื่มทุกวันตอนนี้นางลงไปแล้วสี่โลพี่น้องสี่โลเด้อมีใครเห็นหุ่นแซ่บๆของคุณเกดมณีไหมคะ กินกาแฟนาริตะติแมนค่ะน้องเกดค่ะหนูก็กิน เห็นแล้วจ้าน้องเกดพอว่าพี่ดาวจะเห็นตอนนั้นน่ะนางอ้วนมากตอนที่เจอกันครั้งแรกนางก็จะแบบเต็มๆนะตอนนั้นน่ะนางน้ำหนักห้าสิบห้าตอนนี้นางลงมาห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดลงมาประมาณสี่โล <laughs> พี่ชอบน้องเกดมากหน้าตาเหมือนน้องสาวพี่หน้าตา เหมือนนางคุณหนูเหมือนนางเป็นคุณหนูแมนแต่ว่านางเป็นคนติดดินแห้งพี่น้องมากินแกงหน่อไม้มกหน่อไม้ซุปหน่อไม้ น้องเกดหุ่นดีจ้าเราน้องนี่ไปถ่ายคู่กัน <laughs> อ้วนอยู่จ้า <laughs> เดี๋ยวขอเวลานะคะทุกคนคือ บอสเลี้ยงข้าวดีมาก พี่น้องก็เห็นว่าเราเต็มที่กับทีมงานทุกคน กาแฟนาริตะสุดยอดมากค่ะระบายดีแมนค่ะอ้วนแต่หนูเสียงดีบอกมอนขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ แต่เราน่ะตอนเนี้ยเรายังไม่ได้ใช้หุ่นทำงานแต่เราจะพยายามปรับแต่คือแบบว่าทุกๆอย่างคือเขาเฮ็ดงานจังซี่นะพี่น้องมันเหนื่อยมันก็แค่ต้องการอะไรที่แบบมันยึดเหนี่ยวจิตใจให้เรามีกำลังใจฮึบสู้เหมือนกับแบบว่าหนูน่ะชอบกินหมูกระทะชอบกินทะเลเผาถ้าหนูได้กินปุ๊บ หนูมีกำลังใจในการเฮ็ดงานเพราะหนูไม่ได้เครียดกับเรื่องอะไรเลย ลดสี่โลนี่กินกี่วันคะน้องเกดกินมาประมาณเดือนหนึ่งค่ะเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนะคะในการกินโกโก้แต่ว่ามันอยู่กับที่ทุกคนจะควบคุมอาหารไหมแต่นางก็ไม่ได้อดอาหารนะ น่าจะกินหมูกระทะกับหนูอยู่ดี พี่กินโกโก้แต่ปากพี่มันอดไม่ได้จ้าใช่เราต้องหักห้ามใจด้วยนะคะต้องหักห้ามใจ แต่ว่าก็คือแบบว่านั่งกับได้เต้นน้ำเนาะเกดนั่งกับเต้นก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายถ้ากินแล้วมีความสุขก็กินแล้วที่รักนั่นเห็นบ่พี่น้อง เนี่ยคนคนอยู่ข้างเนี่ยน้องเกดเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมากนางจะเป็นคนทำแต่นางไม่กินแต่หนูต้องกินเพราะว่ากินมาเบิดก็คือแบบว่าตาเขียวซะแล้วฉันทำให้เธอกินทำไมเธอไม่กินมันไม่อร่อยหรอกสิไหมก็ต้องกินให้มันเบิดพี่ดอง รสชาติชีวิตในการที่เราทำงานและเรามีความสุขเราอยู่กับคนที่เรารักและเรามีความสุขกับงานที่เรารักกินแสบนอนหลับมันก็ถือว่าแบบมีความสุข หนูนี่ก็ไม่อ้วนหรอกแต่มันก็อ้วนกว่าตอนนั้นในตอนที่เราทำงานบางทีเราผู้หญิงทุกคนอะอยากใส่ชุดสวยๆแต่ตอนเนี้ยหน้าที่ของเราแล้วก็บทบาทหลายๆอย่างที่แบบว่า เราอยู่กับมันแล้วเรามีความสุขหนูก็คิดว่ามันก็ค่อยๆเป็นเวลาฮิแฟนเขารักของเขาแหละจริงทุกคนค่ะ ถ้าสมมติว่าหนูผอมกาลเกตอาจจะแบบว่าไม่ได้เกิดก็ได้นะ <laughs> มันไปอีก ถ้าอย่าบล็อกฉันเด้อฉันเบาเลน <laughs> พอจะลดทีไรเลื่อนเฟซไปก็มีแต่แนวแซ่บๆหนึ่งคิดบวกดีมาแมนค่ะพี่น้องหนูถ่าย TikTok อ่ะมีแต่คนกินแบบว่า อย่างเงี้ยหมูกระทะเอย แซลมอนเอยอันอย่างเอยหนูก็เลยว่าเดี๋ยวหนูจะทำการกินหนูจะทำคลิปกับการกินทุกคนจะดูหนูไหมคะ เออ หนูมีข่าวดีมาบอกพี่น้องหนูสิเฮ็ดคลิปกับการกินกินโกโก้ช่วยให้ขับถ่ายดีมากแต่ก็ต้องดูแลอาหารที่กินด้วยมีวินัยในการกินแมนค่ะแมน แม่สั่งโกโก้นาริตะมากินแล้วค่ะ ใครที่อยากได้โกโก้นะคะแล้วก็กาแฟนะคะสามารถสั่งที่เพจตุงนิ้งได้นะคะหนูก็เป็นตัวแทนสามารถขอดูบัตรตัวแทนได้จ้า พี่วิสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ดูจ้าวูขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณห้าร้อยท่านนะคะที่ที่เข้ามาดูเฮ้าบไดดามาเฮ้าบไดผัดพิงผู้ใดแต่เรามาตอบในส่วนของเราพี่น้องฮูบอกว่าหนูตอบตอบคอมเมนต์คนนั้นไปว่าทางไหน ถ้าคนเข้าไปดูใน YouTube คลิปล่าสุดของหนูก็จะเห็นหนูไปตอบกับเจ้านะหนูไม่รู้ว่ามันแรงไปไหม เดี๋ยวนะคะขยะนิดเดียวไม่มีใครมานั่งเฝ้าดูมันปิวหรอกค่ะถ้าความเป็นคนยังมีเรื่องแค่ขี้หมา ก็เผาไปด้วยเพราะตัวเองก็กำลังเผาอยู่ ที่มีทุกวันนี้ก็เพราะบอสแค่นี้ยังทำให้ให้ไม่ได้ นี่เหรอคะที่เรียกว่าผู้ใหญ่ขอบคุณนะคะอันนี้ก็ตอบเข้าไป ในการที่เฮาบ่ได้พาดพิงหนึ่งไปพี่หนิงชวนกินแล้วจ้าเอ้าฮัลโหล กลเกต แม่พาแต่กินหมูทะพี่หนิงกินตามน้องหนิงตลอดอิหลีค่ะน้องหนิงต้องใส่เสื้อตัวเล็กๆนะคะ <laughs> มันใส่ตัวหน่อยมันก็คือเก่าพี่น้อง <laughs> หนูก็เลยแบบว่าเออขอขออยู่แบบเบอะบะไปแบบนี้ก่อนเพราะว่าคนที่อยู่ข้างๆเราก็คือแบบว่าเขาก็ใส่ใจเราแล้วก็ทำอาหารอร่อยๆให้เรากินตลอดนะคะ อยู่ขอบครัวแสงทองมีแต่เจริญขอบคุณค่ะสาธุทุกวันนี้ที่มีได้ที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ช่วงโควิดก็เป็นเพราะครอบครัวแสงทองฟินแลนด์นะคะจริงๆแล้วอ่ะคือแต่ละคนอ่ะถ้าจะไปจะมาน่ะบอสเพิ่นไม่ได้ว่าเด้แต่เพียงแค่ว่า ไปย่ามมากก็ยังไหวย่ามไปก็ต้องไหวต้องล่าต้องบอกเพิ่นเหตุผลทุกทุกอย่างทุกทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นรับฟังเบิดพี่น้อง พูดดีเนาะพูดไม่เฟกธรรมชาติดี หนูพูดออกมาจากความรู้สึกความเป็นคนของแต่ละคนน่ะทุกคนมันมีขีดจำกัดในการทำงานถ้าอันไหนเราไม่ไหวเราก็แค่ถอยออกมาแต่ถ้าตรงไหนที่เราอยู่แล้วเราสบายใจเราอยู่แล้วเราเป็นตัวเองเราอยู่แล้วไม่ต้องมีใครมาบังคับเราแต่เราก็มีกฎเกณฑ์ในการที่เป็นตัวเราอะเราจะควบคุมตัวเองได้แล้วเราก็จะอยู่กับมันแบบมีความสุข ชอบน้องหนิงขอบคุณค่ะ น้องหนิงพูดถูกค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ที่หนูเฮ็ดเพจอ่ะหนูบ่ได้ไปเกาะผู้ใด หนูบ่ได้ไปนำกระแสผู้ใดเราเราเป็นตัวเราแล้วก็ทุกๆคนที่มาติดตามหนูก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แบบว่า ติหลายๆอย่างให้เฮาหูโตเฮาแล้วหนูก็ไม่ได้เถียง หนูก็แค่อธิบายให้ให้ได้รับฟังให้ได้เข้าใจ <laughs> อยากมีโอกาสไปเต้นกับวงบ้าง ตอนนี้คนเต็มนะคะ ตอนนี้ทีมแดนเซอร์เนี่ยแปดแปดเต็มเต็ม steam บ้านแสงทองฟินแลนด์มันมีผู้ใดออกเลยมันมีผู้ใดอยากออกพี่น้อง หัวหน้าดีแห้งแล้วก็โอกาส แต่ละคนแม่แม่ เอฟ ซี ก็มอบให้ทีมงานดีคักนะคะ ทุกคนเหนียวแน่น <laughs> ไม่เป็นไรค่ะน้องหนิงอวบหน้าตาก็สวยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ถึงเราผอมไม่ได้เราก็ให้แฟนเราผอมนะคะ ทุกคน <laughs> ใครอยู่วงนี้ได้ดีทุกคนขอบคุณค่ะ ปังปุริเย่ทุกคนนะคะ บอกเลยว่า มีความสุขในการเฮ็ดงาน มันเป็นอีหยังที่แบบว่า โชคดีแล้ว เจ้านายดี บอสดีที่อยู่พักดีพี่น้อง คิดว่าว่าบอสทุ่มทุนสร้างเฮ็ดหอพักให้ทีมงานบ่ได้เก็บค่าเช่าจักบาทเด้ค่ะทำให้ทุ่มเทให้ค่ากับข้าวอะไรมีให้ทุกสิ่งทุกอย่างหาไซใดพี่น้อง เราก็ทำดีในตรงเนี้ย ตอบแทนเพื่อน แล้วเพื่อนก็ให้ทุกๆคนอยู่แล้ว ชอบพี่หนิงกับพี่เกณฑ์มากค่ะ ขอบคุณค่ะ